สวัสดีครับ ผม Yai Muangsuphan เป็นครูมวยอยู่ที่ค่ายมวยสวนอาหารปีกไม้ ครั้งที่แล้วเราทำคลิปฟันศอก ฟันศอกแล้วตั้งแขน ฟันศอกแล้วตั้งแขน ตั้งแขนเพื่อฟันแล้วกันมาในตัว พอเราฟันปั๊บเราตั้งขึ้นมาเรากัน ฟันปุ๊บเราตั้งขึ้นมาเรากัน ฟันปุ๊บเราพลิกขึ้นมาเรากัน ฟันปุ๊บเราตั้งมากัน วันนี้ FC ขอมา ขอให้ต่อยหมัด uppercut ให้ดู การที่เราต่อยหมัด uppercut หรือต่อยหมัดอะไรก็แล้วแต่ การยืนมวยเป็นเรื่องสำคัญ ยืนมวยต้องยืนให้ดีก่อน การยืนมวยตั้งขาเราวัดขาทุกครั้ง หนึ่ง สอง สี่ ขาเราจะ balance มาดี เราวัดมาสองฝ่าเท้า หนึ่งฝ่าเท้า สองฝ่าเท้า แล้วจะพอดี เราจะยืนพอดีเลย ยืนพอดีเราจดการ์ดมวย ลักษณะการ์ดมวยให้อยู่ลักษณะนี้พอ เรา uppercut ก้าวไป uppercut ซ้าย ไม่ต้องเอามือลงมานี่นะครับ ก้าว uppercut uppercut บิดนิดเดียวเรา uppercut นี่ uppercut ขึ้น ดูสะโพก uppercut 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 ดูสะโพก uppercut บิดสะโพก uppercut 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 ตรงนี้ดูการบิด บิดปลายเท้านิดหน่อย uppercut uppercut นี่ดูบิดสะโพก uppercut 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 ปลายหมัดบิดเข้าไป ลักษณะนี้ กลับมาบิดลักษณะนี้ บิดลักษณะนี้ บิดลักษณะนี้ ครับ เดี๋ยวดูการต่อยเป้าครับ ก้าวไปปั๊บ ก้าวไปปุ๊บ เอี้ยวนิดนึง uppercut เอี้ยวไป uppercut เอี้ยวไป uppercut เอี้ยวไป uppercut uppercut ดูสะโพก uppercut ดูสะโพก uppercut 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 จะโดนตรงนี้ มือกลับมาต้องมาอยู่ลักษณะนี้ กลับมาแล้วอยู่ลักษณะนี้ ครับ ชอบกดไลค์ ถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ติดตาม YouTube ใหญ่มวยไทยด้วยครับ ขอบคุณครับ